สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางกันไปที่ จตุจักรนะครับโซนปลานะครับ แล้วก็ไป โซนที่เขาขายต้นไม้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมี ธุระนิดหนึ่งนะครับไปซื้อ ปลานะมีคนฝากซื้อปลามานะพอดีผมก็กำลังจะไปซื้อดินนะฮะก็เลยไปเดินไป มันก็อยู่กันคนละทาง แต่ว่าดีไหนๆก็ไปนะก็ว่าไปก็ไปนะก็เดี๋ยว เราก็วันนี้ออกเช้านิดนึงนะพอดีเราเอารถไปจอดไว้ที่ BTS หมอชิตนะก็แล้วก็เดินย้อนสวนกลับเข้าไปทาง ด้าน จตุจักรนะครับ แล้วก็เดินทะลุจตุจักรไปนะไปออกตรง พิพิธภัณฑ์เด็กนะแล้วก็ไปออก ด้านหลังนะทางด้าน ที่จะไป อะไรเจเจมอตรงนั้นนะก็อาจจะได้ถ่ายทั้งหมดนะพอดีลืมหยิบ GoPro ไปนะหยิบไปแต่กล้องมือถือนะก็อาจจะไม่ได้ภาพทั้งหมด แต่ว่าก็ได้ภาพบางส่วนมานะก็ไม่รู้จะสั่นไม่สั่นนะอาจจะสั่นน้อยสั่นมากนี่ก็อย่าว่ากันนะก็ไปมีภาพน่ารักน่ารักนะครับเป็นพวก สัตว์เลี้ยงนะฮะที่พอดีเจอนะก็อาจจะไม่สั่นนะเพราะว่ามัน เขาเลี้ยงไว้ในห้องกระจกแล้วเราเห็นหมาน่ารักดีเราก็เลยถ่ายมาให้นะก็วันนี้นะเปลี่ยนเส้นทางนะโมเพลินนะโมเพลินเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะครับเป็นสถานีรถไฟสามเสนนะครับก็วันนี้เราวิ่งเส้น พระราม 6นะครับจะไปทางด้าน แยกปฏิพัฒน์นะครับเดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวาเข้าปฏิพัฒน์เส้นนี้นะครับเป็นถนนพระราม 6แล้วจริงๆเส้นนี้วิ่งไป จตุจักรนะครับได้2เส้นทางนะครับคือเราไปเลี้ยวขวาที่ แยกปฏิพัฒน์นะแล้วก็หรือไม่ก็ตรงยาวไปเลยครับไปออกตรง สถานีกลางบางซื่อนะแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายนะครับไปเลี้ยวซ้าย หรือไม่ก็ไปตรงไปนะไปทางด้าน เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะไปนั่นเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปตึกแดงฮะเราต้องตรงไปนะตรงไปพอมาปุ๊บเราก็ตรงไปออก จตุจักรที่ BTS หมอชิตได้นะทีนี้ วันนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศน่าจะใหม่หรือเปล่านะแน่จำไม่ได้ว่าเคยพามาเส้นนี้หรือเปล่านะอาจจะเคยพามาช่วงเย็นๆเลยไหมฮะก็เดี๋ยวเราวิ่งเส้นนี้ไป จตุจักรนะก็ภาพนี่ก็จะมีการ speed เร็วนิดนึงนะฮะ ก็มี 2x บ้าง 1x บ้างนะเพราะว่า นี่จะไปเลี้ยวขวาไปปฏิพัฒน์แล้วนะแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดเราตรงไปนะก็จะไปทางด้าน ตึก สถานีกลางบางซื่อนะก็ วิ่งแล้วแต่เราจะวิ่งนะก็พอดีผมชอบวิ่งเส้นนี้นะก็เดี๋ยว กี้โม้ถึงไหนแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปทำธุระซื้อปลากับซื้อดินนะก็มันก่อนที่เรามาเดินดูดินนะมันเรามาเดินดูดินแล้วก็ ไปหาข้อมูลดินนิดนึงสำหรับการปลูกผักไม่ใช่ผัก <laughs> ปลูกพืชอะไรพวกนี้ว่าดินเราจะใช้แนวไหนก็เดี๋ยวซื้อดินไป สองส่วนนะก็เป็นส่วนที่เป็นใบกั้นอะไรนะ ใบต้น กั้นอะไรนะเขาเรียกว่ากั้นอะไรนะ กั้นผูใช่ไหมไม่ใช่ก้ามปูใบก้ามปูหรือต้นจามจุรีฮะก็ อีกแบบนึงก็เป็นซื้อเป็นแบบดินผสมมานะก็เดี๋ยวเรามาเอา ดินนะเอาดินมาผสมกันนะแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ปลูกอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นอะไรนะ ต้นชวนชมนะก็เขาอาจจะชอบดินก้านปูแต่ไม่รู้ว่าดินก้ามปูนี่ที่เขาให้มานี่จะเป็นแบบไหนยังไม่ได้แกะนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกชวนชมแล้วตอนนี้ มาปลูกไอ้นี่อยู่ ต้น อะไรนะ ลิ้นมังกรนะตอนนี้กำลังปลูกลิ้นมังกรพอดีมันมีลิ้นมังกรที่นอนเอียงอยู่ฮะแล้วก็ มีต้นวาสนาที่ดินน้อยๆนะเราก็เลยมา เอาดินมาเสริมแล้วก็เอาดินมาใส่ต้น ลิ้นมังกรนะให้มัน ตั้งไว้หน่อยนะมันจะได้สวยๆนะก็ให้พอดีเห็นมันนานแล้วนะก็เราก็เลย ได้เลิกมาทำกันสักทีแต่หลังจากที่เราไม่ค่อยจะว่างนะเห็นมีเวลาว่างก็ต้องรีบทำนะก็เดี๋ยว วันนี้เก็บภาพบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดรถที่ BTS หมอชิตแล้วก็อาจจะเดินไกลนิดนึงนะถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะถ้าเกิดว่าอยากจะเดินใกล้นะก็ไปจอดที่อตกนะเนี่ยฮะอตกเขาเอาสายไปจอดตรงนั้นนะก็อยากจะเดินใกล้ก็ไปจอดอตกแต่ว่าอตกวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างในความรู้สึกผมนะค่อนข้างที่จะวนหาที่จอดค่อนข้างที่จะ นิดนึงนะอาจจะต้องวนหาที่จอดนิดนึงแต่พอดีถ้าเกิดว่ามา BTS เนี่ยอาจจะ เช้าในระดับที่ผมมาเนี่ยก็คือ 9 โมงกว่าเนี่ยก็ ยังพอมีที่อยู่นะแล้วก็อาจจะไม่ได้วนเจาะวนหาเยอะเท่าไหร่นะก็มาปุ๊บก็จอดได้เลยนะก็คิดอยู่ว่าน่าจะมีที่จอดนะแล้วก็ เลยมาที่นี่นะ ก็เนี่ยดูจากระยะทางที่ผมต้องเดินย้อนกลับไปนะจาก BTS หมอชิตก็คือเราเดินย้อนไปเนี่ยเดินย้อนกลับไปตรงนู้นนะเพราะว่าโซนปลากับโซน เจ้า ดินนะก็จะอยู่คนละโซนกันนะอยู่คนละด้านเลยฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะเลี้ยว ขวาที่ ตรงแยก ข้างหน้าที่เราเคยพามาเลี้ยวนะเราจะเลี้ยวมาถูกวิธีกันแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเลี้ยวแบบถูกวิธีเขาเลี้ยวกันยังไงนะแต่ผมว่าเลี้ยวแบบนี้ก็ในความรู้สึกผมว่า อันตรายนะในความรู้สึกผมเพราะว่า พอเราเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะต้องไปเบียดเข้าซ้ายนิดนึงถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตีเส้นทึบไว้ตรงนั้นนะแต่ว่า เขาเรียกการเบียดเข้าซ้ายนะถ้าเกิดว่ารถฝั่งด้านซ้ายมือเรามาเร็วและแรงนะเพราะว่า พอเรากลับรถที่เพื่อจะมาเนี่ยมันจะต้องมีรถที่วิ่งมาจากวิภาเนาะเขาก็ค่อนข้างที่จะมากันค่อนข้างที่จะเร็วและแรงนะก็อาจจะมีการสวนกันได้นะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะสำหรับการกลับรถตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องไปกลับรถเข้าสะพานควายนะเพราะว่า จะมาตรงนี้นะถ้าเกิดจะมาตรงนี้โดยไม่กลับรถก็คือต้องเข้าวิภามาอย่างเดียวเลยต้องเข้าวิภามาอย่างเดียวเลยแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะซึ่งผมมองว่าถ้าเข้าวิภามา มันไกลกว่านะมันไกลกว่าเขาพยายามจะใช้เส้นทางที่มัน เขาเรียกสะดวกและเร็วที่สุดนะแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเนี่ยเข้าสะพานควายนะตรงนี้นะปุ๊บนะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะเนี่ยเราต้องเข้าขวานี่นะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าซ้ายตรงนั้นก็เข้าได้ไม่ผิดกติกาอย่างที่พี่คันดำเมื่อกี้นะเขาก็ขับง่ายกว่าเราด้วยนะแต่เนี่ยเราก็เข้ามาปุ๊บนะแล้วเขาพยายามจะเบียดตรงนี้ในตรงนี้เส้นทึบจะมีนิดเดียวนะเนี่ยตรงนี้เส้นทึบจะมีนิดเดียวเนี่ยพอเราเลยเส้นทึบปุ๊บเราก็จะเบียดซ้ายได้แล้วนะแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะโอ้แล้วเส้นทางตรงนี้รถค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วมากเลยนะต้องระวังมากเลยนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปจอดรถข้างในนะเดี๋ยวผมก็ไปเดินอตกนะเดี๋ยวอาจจะได้ภาพไม่เยอะนะฮะงวดนี้อาจจะได้ภาพไม่เยอะนะไม่ใช่เพราะอตกไปเดินจตุจักรนะแล้วก็อาจจะได้ภาพไม่เยอะก็มีภาพน้องหมากับน้องเต่าน่ารักน่ารักนะน้องเต่าในตัวสีดำนะก็รู้สึกว่าตอนแรกเดินมาแล้วโอ้ของปลอมของจริงเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยถ่ายมาให้ดูนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ไปส่งท่านแถวๆที่ลานจอดรถนะให้ดูบรรยากาศอัปเดตบรรยากาศลานจอดรถแล้วก็อัปเดตถนนเส้นทางที่จะขับมายัง BTS หมอชิตนะเข้าไปจอดข้างในนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ9โมงกว่าเกือบ10โมงนะก็รถก็ยัง ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะแต่ว่ายังพอมีที่จอดอยู่ยังไม่ต้องจอดซ้อนคันนะ ก็ตอนแรกเนี่ยโมต่อนะ <laughs> เริ่มโมได้ตลอดเวลานะตอนแรกก็คิดว่าจอด ขวาตรงนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปจอดตรงนี้ จอดขวาตรงนี้นะเนี่ย ขวาเนี่ยที่เขาจอดกันเนี่ยแถบเนี่ยขวามือเราเนี่ยคันขาวคันอะไรเนี่ยจอดตรงนี้คิดว่าไม่น่าจะมีคนมาจอดซ้อนคันนะในความรู้สึกผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนมาจอดซ้อนคันแต่พอตอนขาที่ผมออกเนี่ยยังมีคนมาจอดซ้อนคันเรานะก็ต้องระวังนิดนึงนะว่าอาจจะทำให้เรา จอดยากถอยออกยากนะโอเคแต่ก็ อย่าไปล็อกเบรกมือกันนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ ถอยดอกได้ง่ายๆถ้าเกิดท่านจอดซ้อนคันกันนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมไปต่อกันนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ